ทำไมตีนหนูดำจังเลยล่ะลูก โอ้ยอยากกระสิกลมหลายเบิ้งเบิ้ง เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นดีๆ เออไม่แย่งหรอก กินตัก
<laughs>
แซ่บปะ แมงวันเนี่ยมันมาแย่งกินบอกเบิ้ง ไม่แย่งข้าวหอมบอกแมงวันเนี่ย กินแครอทด้วย เก่ง อร่อยไหมลูก อร่อย กินให้หมดนะ หมดไหม หมด อ้าวอย่าขายดิล่ะ เคี้ยวก่อน โอ้ย ตักดีๆ อันนี้อ่ะ เอานั้นออกก่อนเอานั้นออกก่อน กิน ไม่เอาโนโนอย่าเล่น กินก็คือกิน พอแล้ว อ่ะอันนี้ช้อนอ่ะ พอแล้วลูกกินกินไม่ใช่เล่น เบิ้งเบิ้งเบิ้ง กินดีๆ อ่ะเข้าปาก ตักหรือยังเอาเข้าปาก อ้ำนี่แหละ โอ้ โอ้ยโน โอ้ยมันเล่นแล้วเนี่ยเบิ้งเบิ้ง ไม่ต้องมานี่เลย
เข้าใจ
เล่นแล้วแม่ไม่ให้เล่นละเก็บละพ่อจ๋าไปเก็บเลย อันนี้อ่ะ หมดแล้วน้ำแข็งนะเอา เบิ้ง เบิ้งแม่สิถูนี่มันเปียกนี่เบิ้ง ขยับไปนางผุ่นแล้วนี่ขยับไปนางผุ่น ไม่เล่นแล้วไม่เล่น เก็บกินก็คือกิน
แม่จะตูน
อะไรนะ
ตูน
ดูตูน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน เอ้ย เอ้ยยิ้มหวานเลยนะ ยิ้มหวานไหม <laughs> ยิ้มแบบไม่ตั้งใจยิ้ม <laughs> แซ่บปะ แซ่บเบิด
แซ่บ
แซ่บ